สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับกอล์ฟอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พามากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าคือเก่าจ้ะ เมนูมักเมนูโปรด สูตรดุดเดียวคือเก่า เอาไปมามักสูตรนี้ที่สุด ก็สิมีเป็นพริกจินดาแดงแล้วก็โขลกใส่กับหอมแดงจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกลงไป เฮ็ดง่ายๆ ง่ายๆ แต่ว่าแซ่บ ผงนัว อากาศร้อนแฮงจ้ะ ฝนกำลังสิตก แต่ว่าขอเติมน้ำปลาหน่อยนึง น้ำอุ่นจ้ะ น้ำอุ่นต้มสุกแล้ว โอ้โห ผักกินกับเฮาก็สิมีเป็นอันนี้ ผักกันจองจ้า หอมแดง แล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง ลวกแล้ว แล้วกันผักขี้นาคพี่น้อง คนให้เข้ากันก่อน ความเผ็ดมันนั่นอยู่ในน้ำแล้วจ้า พริกอันนี้เผ็ดเผ็ด จินดาแดง แล้วก็ใส่อันนี้มานำจ้า ดักแด้ หลายแฮงโพดโพ 1 กิโลคือเก่า ซาวน้ำปลาร้านัวๆ เม็ดกระถิน อาจจะพี่น้องสิได้ยินเสียงตกปล่อยๆ อยู่เด้อจ้า ผักกันจองงามๆ คือเก่า ป๊าด ซาวเส้นก่อนจ้า ฝนตกแล้วพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้า คำใหญ่ๆ อวบๆ หวานหวาน หน่อไม้ฝรั่งลำใหญ่ๆ กาแฟโบราณจ้ะ อากาศร้อนแฮงพี่น้อง มื้อนี้ 40 องศาจ้ะ เสียงฝนมาแล้ว เป่าก่อน ผักขี้นากงามๆ ยอดอ่อนๆ ยอดอ่อนแซ่บๆ จ้ะ ดอกกระจอง ดักแด้แซ่บๆ มันดีจ้ะ มากมากจ้ะ ผักชีน้ำ จะมีความกรอบแล้วก็ความมัน กับตำส้มก็แซ่บ กับลาบก็แซ่บ แต่ส่วนมากมันกินกับลาบจ้ะ เปียกบ่จ้า ฮ้อน ป๊าด อากาศมื้อนี้ ออกจากห้องแอร์บ่ได้เลยจ้า เปียกเลย เบิดแล้ว แซ่บ ถามว่ารสชาติคล้ายๆ ใบบักยมบ่ ก็มีความคล้ายอยู่จ้ะ แต่อันนี้สิกรอบดี แล้วก็สิมีกลิ่นเฉพาะตัว ผักขี้งัก มักแต่หน่อไม้ฝรั่ง ยอดอวบ ดูดเล่นๆ ก็เบิดเลยจ้า <laughs> แก้วหนึ่ง กินยามใดก็แซ่บเป็นซาวน้ำปลาร้า พี่น้องจ๋า คำว่ากินโชว์ บางครั้งเฮาก็อาจจะมีการโชว์อาหารเกินจริงบ้างเล็กน้อยในการที่เฮากิน อาจจะดูมูมมามแหน่ก็กราบขอโทษขออภัยนะจ้า แต่มันเป็นการที่เฮาเฮ็ดคลิปออกมาเนาะพี่น้อง เป็นการนำเสนอคลิปจ้า หลายคนเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าคือบ่กินดีๆ ว่าซั่น คำว่าโชว์ บางทีเฮาก็อยากโชว์อาหาร โชว์การกิน โชว์มันต้องมีอะไรที่พิเศษกว่าการทำคลิปธรรมดาเนาะพี่น้อง แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ต้องการให้พ่อแม่พี่น้องอยากกินนำซื่อๆ นี่นะจ้า ก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ คันดูบ่สุภาพดูมูมมามจ้า มันก็จะเป็นฟีลที่บางช็อตเขาตัดออกมาเป็นคลิปสั้นนะพี่น้อง มันจะดูกินบ่สุภาพปานใด ขอโทษด้วยจ้าเด้อ อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง ถาดใหญ่ๆ ขนมเส้นเบิดเลยจ้า เหลือผักหน่อยนึงนะจ้าเนาะ จ้า มื้อนี้ก็เอาเมนูซาวน้ำปลาร้าอีกแล้วจ้า เมนูสุดฮิตสุดโปรด กินยามใดก็แซ่บยามนั้นนะจ้าเนาะ คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้า ขอบคุณสำหรับทุกๆ การติดตามรับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ